เอาละนะนะวันนี้มาสักร้านลุงเสือนะครับ ลุงเสิร์ชนะครับ งานนอกนะครับ มาช่วยงานลุงเขานะครับ วันนี้เจองานทับรอยเก่านะครับ ตามไปด้วยเครื่องปั่นสีของน้องแซกนะครับกับเชิงนะครับ แล้วก็ใช้
สโลนะครับ
จากเอ็มอยุธยา แล้วก็น้าวิวนะครับ มานั่งเชียร์เพื่อนนะครับ ขอบคุณน้าวิวน้าวิวที่สักบังกรเต็มหลังนะครับ ทับรอยเดิมน้าวิวพาเพื่อนมาสักนะบอกติดใจช่างเก
บอกแล้วของเขมรมันแรง นี่ก็เครื่องเพนจากค่ายสโล
เส้นอิ่มๆครับ เส้นอิ่มๆครับ เส้นอิ่มๆครับผม
ไงล่ะ เดินเส้นแล้วเป็นยังไง เห็นแล้วเป็นยังไง บอกแล้วของเขาดีจากค่ายสโล เดินเส้นผมดำตามไปด้วยอัดสีแดงนะครับ มีทั้ง deep red และก็ light red lipstick red dark red ก็มีนะครับ ไล่เฉดออกมาจากสีดำลูกค้านอนชิลมากเลยนะครับ ลูกค้าของเรานะครับ รูปหล่อปะล่าขาวด้วยผิว แต่ว่าเป็นงานทับรอยเก่า เป็นงานกราฟิก งานยุค เก้าสิบ พอมายุคนี้เขาก็เปลี่ยนใหม่แนวอะไรนะครับ ผมก็เรียกไม่ถูกเหมือนกันครับ ผมก็สักได้ทุกแนวนะครับ มีแบบผมก็ประยุกต์แบบให้มั่งอะไรมั่ง เพื่อจะกลบรอยเก่าให้หายดูครับนะนะ พอได้ไหมครับ ผลงานของผมพอจะทำได้ไหมครับแนวนี้นะ dark red deep red เนี่ยครับ ออกดำๆนะ black and white ออก red red ตาสีฟ้า